สุขสันต์วันสงกรานต์ Blox TH จัดโปรใหญ่ลดสูงสุด 70%พร้อมซื้อ 1 แถม 1 แถม gem ด้วย จะคุ้มไปไหนเนี่ย มาพร้อมมินิเกมสาดน้ำรับของขวัญ รีบไปตามกันเลยก่อนโปรจะหมด เพื่อนๆเคยประสบปัญหานี้หรือไม่ อยากลง Endless Mode แบบดูดื่น แต่ไม่มีตัวเล่นเลยทำยังไงดีครับเนี่ย ก็ทำตามผมแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนั้นก็พิมพ์ไปที่ Blox TH และเข้าเว็บไซต์อันแรกเลยนะครับ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ Blox TH แล้วก็จะมีกิจกรรมลด 70%ตรงนี้ ให้เพื่อนๆนั้นกดเข้าร่วมกิจกรรมไปเลยครับผม และก็มีกิจกรรมให้เล่น แต่เป้าหมายของเรานั้นก็คือ Hyper Upgrade Titan Speakerman ตรงนี้นั่นเอง
ตรงนี้เลย
เมื่อกดเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็จะได้เข้ามาหน้ากิจกรรมตรงนี้ครับ แนะนำการเติมเงินเป็น Gift Wallet นะครับ จะไม่เสียค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมนั่นเอง เมื่อเติมเงินเสร็จแล้วเราก็มาตาม Titan Speakerman กันดีกว่า ขั้นตอนแรกให้เราทำการใส่ ID ที่เราจะทำการเติมลงไปครับ ID นี้เขาจะทำการเข้าและไปส่งตัวละครให้เราเองฮะ ID Password ให้ถูกต้อง พร้อมกับแจ้งปิด 2 ชั้นเรียบร้อยแล้วเราก็พิมพ์ไปว่าปิดแล้วแบบนี้เลยครับ เป็นอันเสร็จสิ้น และตอนนี้ตัวละครของเราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับ กับ 5,000 gem ที่อยู่ด้านล่างตอนนี้ครับผม ที่สำคัญตอนนี้แค่ Hyper มันยังไม่พอ เราจะทำการเอา 5,000 gem ไปซื้อใน Trading Plaza ครับผม ซื้อ Repair ช้าง ซื้อ Godly Cinema Man ซื้อ Santa TV Man ซื้อ Green Laser Cameraman จังหวะนี้เราก็ครบเซตแล้วครับผม ที่จะไต่ Endless Mode ให้ได้ไก่ แต่ถ้าว่าเราก็มีเพื่อนมาช่วยด้วยเราก็จะตึงมากๆกันเลยทีเดียวครับ และตอนนี้เราก็ไปสู่ใน wave ที่ 120 แล้ว โหดมาก Hyper Speakerman และบริการบน Blox TH นั้นก็เยอะตั้งแต่การตายกันเลยทีเดียว ที่สำคัญรีบไปตามก่อนกิจกรรมจะหมดนะครับ วันที่ 12 ถึง 16 เมษายนนี้เท่านั้น รีบเลย